สวัสดี FC แฟนคลับน้องลีโออธิปและท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับกางปีกบินช่วงศิลปินคนดังบันเทิงอีกแล้วครับสำหรับคลิปนี้ส่งต่อพให้ได้รู้ข่าวความเคลื่อนไหวล่าสุดที่เกี่ยวข้องกับน้องลีโออธิปจากการโพสต์ของน้องลีโอและแม่เพ็ญรวมทั้งคิวงานข้ามเดือนเข้ามาอีกหนึ่งงานเริ่มจากการโพสต์ของน้องลีโอก่อนเลยนะครับข้อความนี้ถ้าใครคิดได้แบบนี้จะมีความสุขทุกคนน้องลีโอมีโพสต์ไว้ดังนี้ในวันที่ท้อให้นึกถึงวันที่หนักกว่านี้เราก็ยังผ่านมาได้รสชาติของการโตเป็นผู้ใหญ่คงไม่เหมือนกำนันหรอกเนาะพูดให้น้อยลงเก็บความรู้สึกให้มากขึ้นโตแล้วก็ถือว่าเป็นเด็กที่มีความคิดที่ดีอีกหนึ่งคนเลยทีเดียวนะครับหลังจากนั้นแม่เพ็ญก็มีโพสต์ให้กำลังใจลูกชายว่าไม่ว่าลูกจะเจอกับอุปสรรคใดๆขอให้รู้ว่ายังมีแม่กับแม่ๆอยู่ข้างๆตลอดไปอธิปโสดาลีโออย่าไปกลัวกับอุปสรรคเพราะอุปสรรคคือความสำเร็จหากเราก้าวข้ามไปได้กำลังใจมีให้กันเสมอและตลอดไปนะครับขอแค่อย่างเดียวอย่าท้อกับสิ่งที่เกิดขึ้นก็พอแล้วสำหรับคิวงานใหม่ที่เข้ามาเป็นงานประจำปีปิดทองหลวงพ่อโสธรพระพุทธสินธรรัตนสุวรรณและรูปหล่อหลวงปู่ถวิลอนาวิโลวัดหนองอ้อตำบลเกาะลอยอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2568 ที่กำลังจะถึงนี้ FC แฟนคลับพ่อๆแม่ๆที่จังหวัดชลบุรีและพื้นที่ใกล้เคียงงานนี้ไม่ควรพลาดและนี่ก็เป็นแจ้งให้ทราบความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องลีโออธิปในวันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องลีโออธิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องลีโออธิปแม่เพ็ญและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับกางปีกบินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ